Hello my friends, welcome to MadamLin OrganicFarmatSiSaKet Channel ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันคือ ขนมครกขนมครกขนมครก แทนแทนและนี่คือโน้ตบุ๊ก กำลังปฏิบัติภารกิจยูทูบเบอร์ หลัง จากที่ ได้ผ่าน กฎพี่ยูนะคะ ได้มีหนังขายยาเข้าช่องมาดามหลินแล้ว หน้าที่ของยูทูบเบอร์ที่ดีมาให้กำลังใจพี่น้องพ้องเพื่อนนะคะ ที่เห็นตรงหน้านี่คือน้องโอของเรานะคะ ช่อง O&M Lifestyle นะคะ มาดามหลินก็ ถ้ามีเวลาว่างไม่ได้ออกไปทุ่งนานะคะ เราก็จะมาให้กำลังใจเพื่อนๆที่ไลฟ์สดนะคะ ในช่วงที่มาดามหลินอยู่บ้านแล้วมีโอกาสนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นะพี่น้องจ้า เอาละค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เวลาในขณะนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาดูซิมาดูซิ วันนี้เป็นวันที่ 25 มิถุนายน 2563 11 โมงกว่าใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เรามา รองท้องก่อนกินข้าวเที่ยงกันนะคะ นี่คือขนมครกนะคะ ขนมครกนะคะ มาเราไปกินกันจ้า มันคือขนมครกขนมครกขนมครกว้าว <laughs> ความ ชีวิตของยูทูบเบอร์นะคะ มาดามหลิน เซอร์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 นะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องมีเครื่องสำอางนะคะ นี่คือมาดามหลินตัวจริงเสียงจริงนะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ กับการนั่งไลฟ์สดหลังขดหลังแข็งตูดบานนะคะ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษขอโทษ ตัวลำตัวขยายนะคะ น้ำหนักเพิ่มเนาะโอ้โห ไซส์สัดส่วนของมาดามหลินนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ ในการที่มาดามหลินจะห่วงสวยนะคะ ไม่ค่ะไม่ก็ยังคงกินตามใจปากนะคะ เดี๋ยวค่อยไปออกกำลังกายเอานะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาจ็อกกิ้งนะคะชวนเพื่อนๆจ็อกกิ้งเหมือนเดิมเนาะแต่ตอนนี้เพิ่มพลัง นี่คือขนมครกนะคะ ไปซื้อมาจากในตัวอำเภออุทุมพรนะคะ คนที่ไปซื้อไม่ใช่มาดามหลินนะ พี่ที่บ้าน <laughs> นี่เวลากินนะคะ มือเราล้างให้สะอาดก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้นะคะ เป็นพลังเนาะพลังงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้งอ่ะมันเป็นแป้งนะใส่ลงไปในหลุมใช่ไหมคะขนมครกเนาะแล้วก็ใช้ความร้อนทำให้แป้งสุกนะคะ แล้วก็โรยนี่ขออนุญาตนะคะ เห็นไหม มีต้นหอมซอยนะคะ เนื้อข้างในอ่ะมันจะเป็นสีออกขาวนวลๆเนาะ มันคือแป้งผสมน้ำกะทินะคะ นี่สูตรดั้งเดิมเลยนะ กินรสชาติเป็นยังไง มีใครเคยกินไหม เดี๋ยวมาดามหลินจะไปหาประวัตินะว่าขนมครกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยไหน ถ้ามันมีประวัติจะอธิบายไว้ใต้ภาพ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ และถ้าไม่มีต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ยังไงมันก็อร่อยเนาะ กินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ คนไม่มีฟัน คนกำลังปวดฟันกินได้หมดนะคะ สรรพคุณเหรอ ก็คืออร่อย อร่อย อร่อยนะคะ นุ่มนุ่มนะคะ มีแต่เหงือกก็กินได้ <laughs> สุดยอดมาก อันนี้ทั้งกล่องเนี่ย 20 บาท ราคาก็ประมาณนี้นะคะ กรุงเทพก็น่าจะประมาณนี้ แต่ว่าปริมาณอาจจะได้น้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ นี่กล่องใหญ่มากนะคะ กินกัน2คนนะคะ กับพี่ที่บ้าน ก็เวลาเข้าเมืองนะคะ หมายถึงเข้าตัวอำเภอเมือง ไม่ใช่อำเภอเมือง อำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ เราจะมองว่าเข้าตัวเมืองนะคะ เพราะว่าบ้านมาดามหลินเนี่ยจะอยู่ห่างจากอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ 11 กิโลเมตรนะคะ จากที่อยู่ปัจจุบันเนาะ ก็เป็นอะไรที่ต้องใช้จักรยานนะคะ 2 ล้อถีบนะคะ เท้าปั่นไปนะคะ ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผานะคะ ผ่านดงต้นตาลนะคะ เส้นถนนอุทุมพรพิสัยปรางกูนะคะ หมายเลขทางหลวงชนบท 4020 นะคะพี่น้อง กินต่อโม้เพลินนะคะ <laughs> นี่ เห็นไหม <laughs> แต่ถ้าท่านใด ไม่ชอบผักนะคะ ก็บอกแม่ค้าว่าไม่ต้องใส่นะคะ จะต้องสั่งนะ ไม่งั้นเขาจะทำไปแบบอัตโนมัติเหมือนหุ่นยนต์อะ ความเคยชินนะคะ หยอดแป้งเสร็จแล้วนะคะ พอแป้งสุกนะคะ เขาก็จะแบบใกล้ๆสุกเขาจะโรยหยอดหน้าน้ำกะทิเนาะ แล้วเขาก็จะใส่ต้นหอมนะคะ แต่เขาก็จะใช้ช้อนแคะ มาตั้งบนใบตอง แล้วสมมติว่ามันสุกไม่ทัน ก็จะใส่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ารอนานเนาะ แต่ว่าธุรกิจนี้ไม่ธรรมดานะ ถ้าเราขยัน เพราะว่า มันเป็นขนมแป้งอ่ะ มันคือขนมแป้ง แป้งปิ้ง แป้งย่างนี่เองเนาะ ใส่หลุมขนมครก อาจจะไม่ถูกสุขอนามัยนะ แต่ว่ามาดามหลินล้างมือแล้วนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ กิน ขนมหรืออะไรนะคะ ไม่ได้กินคนเดียวนะ ก็ควรจะมีช้อนนะคะ แล้วก็ยุคนี้นะคะ โรคระบาด แยกกันไปเลยนะคะ อย่ามาเอานิ้วเอาอะไรมาแล้วมานั่งกินใกล้กัน เราไม่รู้เนาะว่าเราไปมีโอกาสเสี่ยงไปรับเชื้อไอ้โรคปัจจุบันเนี้ย วันนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2563 นะคะ เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ หมู่บ้านของมาดามหลินเขาก็จะมีตลาดนัดด้วยเนาะ มีตลาดนัด ประชารัฐนะคะ ตลาดนัดประชารัฐ เดี๋ยวมาดามหลินก็จะออกไป ซื้อนะคะ วัตถุดิบ ก็คือพืชผักนะคะ บางชนิดที่ไม่ได้ปลูกเองเนาะ ก็แล้วก็รวมทั้งอาจจะไปซื้อปลาทูนะคะ เอามาไว้เป็นเสบียงนะคะ แมวแมวก็ชอบกิน พวกแมวทั้งหลายที่อยู่ในบ้านมาดามหลินนะคะ นะ เนี่ยอร่อยมากนะคะ ถึงมันจะไม่ร้อนแล้วนะ คือทานได้ตั้งแบบร้อนๆ แต่มันก็ต้องเป่าเนาะ อันนี้ร้อนไม่มีความร้อนเหลือแล้วนะ แป้งมันจะนิ่มๆ รสชาติมันจะมันๆ เค็มๆ นิดๆนะคะ อร่อย ท่านใดยังไม่เคยทานหรือไม่ค่อยได้ทานบ่อยๆนะคะ อันนี้เป็นตัวที่แก้หิวได้ระดับหนึ่งนะคะ ก็ล่าสุดนะคะ ตั้งแต่ ผ่าน 4,000 ชั่วโมงนะคะ มีเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ มาดามหลินก็แบ่งปันประสบการณ์เนาะ อันนี้ประสบการณ์ตรงกับช่องของตัวเองเลยนะคะ คืออยากจะ โชว์นะคะ ไม่ใช่ว่าอวดนะ แต่ว่าแบ่งปันเพราะว่าคนที่กำลังทำช่องนะคะ สะสมเวลาอยู่ เพื่อจะผ่านกฎพี่ยูนะคะ ให้มี 4,000 ชั่วโมงนะคะ เราลุ้นแล้วเราก็จะกังวลเนาะว่าหลังจากผ่านไปแล้ว เอ๊ะ เราจะเปิดสร้างรายได้แบบไหน มันจะเจออะไรต่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็มาดูนะคะ คลิปวิดีโอที่มาดามหลินทำไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าตอนเราเปิดลงทะเบียนเข้ามาสร้าง ช่อง YouTube ของเราอะค่ะ เราได้เปิดสร้างบัญชี Google AdSense เลยไหมนะคะ ถ้ายังไม่เปิดนะคะ สามารถเปิดได้เลยนะตอนนี้นะคะ แล้วก็ พอรอครบ 4,000 ชั่วโมงเนาะ เขาก็จะมีเมลมาบอกแล้วค่ะ ว่าให้ทำขั้นตอนต่อไปยังไงเนาะ ไปดูคลิปที่2นะคะ EP 2 เนาะ วิธีเปิดสร้างรายได้นะคะ หลังจากที่ได้เมลพี่ยูมาแสดงความยินดีว่าเราได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรมเป็น partner นะคะคำว่า partner ภาษาอังกฤษก็คือเป็นหุ้นส่วนเนาะเป็นหุ้นส่วนที่จะสามารถเปิดสร้างรายได้เอาช่องเราเนี่ย คลิปวิดีโอที่เราลงไปนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้จากการที่มีผู้ชมเข้ามาดูหนังขายยา แล้วก็ดูเนื้อหาคลิปจนจบนะคะ ถ้าเขาดูแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็กดข้ามหนังขายยา เปิดสร้างรายได้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันไม่มีรายได้เกิดขึ้นเนาะ รายได้ก็มันมาจากสปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์คือใคร ก็คนที่มาซื้อนะคะ มาซื้อให้ YouTube นะคะ เผยแพร่คลิปของเขาเนาะ แล้วคลิปของเขาก็จะมาสู่แต่ละช่องนะคะ แต่ละช่องที่ทำช่องเนี่ย มาสู่สายตาผู้ชมนะคะ ทีนี้ถ้ามีผู้ชมที่ เขากดข้ามโฆษณา อันนี้เราก็ไม่ได้รายได้ แต่ถ้าเขาสมัครนะคะ เขาสมัครเป็นสมาชิก YouTube Premium เนาะ YouTube Premium เนี่ย ถ้ายังไม่เข้าใจไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมาดามหลินมีโอกาสก็จะลงคลิปอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าในเรื่องของ YouTube เนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะคะที่ไม่เข้าใจ ทั้งกฎของชุมชนนะคะ กฎในการ ลงคลิปวิดีโอทำยังไงไม่ผิดหลักเกณฑ์นะคะ ในการเข้าร่วมเนาะ แล้วก็ เนื้อหาของการทำคลิปวิดีโอนี่ก็สำคัญนะคะ เนื้อหาต้องเป็นมิตรกับชุมชนนะคะ ต้องไม่ผิด ในกฎต่างๆที่เขากำหนดไว้ ซึ่งมันมีบอกนะคะ แต่ว่า เราอาจจะหาไม่เจอหรือเราไปเจอภาคภาษาอังกฤษอะเพราะว่า YouTube มันเป็นของGoogle นะคะ ซึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนาะ จริงๆเขาก็มีช่อง YouTube นะคะ ที่มีคำบรรยายใต้คลิปนะคะ เป็นภาษาไทย เพื่อนๆอาจจะไม่รู้เนาะ เดี๋ยวไว้มาดามหลินจะมาแนะนำนะ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ แบ่งเวลาไปเรียนรู้จาก YouTube ช่องนั้นนะคะ ซึ่งอันนั้นนะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ทำช่องวิดีโอเพื่อ ทำช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้นะ อันนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ เพราะว่ามาดามหลินน่ะอยากจะมากินไปคุยไปเนาะ ให้เพื่อนๆได้แบบว่าได้ประโยชน์ไปด้วยนะ ไม่ได้มองมาดามหลินกินแล้วก็หิวนะคะ โอเคมั้ย <laughs> สุดท้ายนะคะ ก่อนจบขนมครกกินไม่หมดเนาะ แต่ว่า ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ทำ YouTube ให้สนุกนะคะ เราพยายามมองเนาะว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่รอบตัวเราเนี่ยค่ะ กับความตั้งใจที่เปิดช่องมานะ ว่าเราอยากทำช่องไปในแนวไหน บางคนชอบกินเที่ยวเล่นนะคะ ก็คือท่องเที่ยวไปด้วย แวะร้านอาหารกินนะคะ หรือทำกับข้าวนะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มาพูดมาคุยอะ ธรรมดาอย่างเงี้ย แบ่งปันว่าเราใช้อะไรดีไม่ดีนะคะ อุปกรณ์ต่างๆในการทำช่องก็ดี หรือว่าครีมบำรุงผิวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สัพเพเหระเนาะ ที่เราคิดว่ามีประโยชน์นะคะ สำหรับคนที่เขามาดูเราเนาะ เราก็ทำคลิปลงมาเลยนะคะ แต่บางทีบางคนก็มองว่าคนมาดูแล้ว ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าไดอารี่ชีวิตนะคะ อีกแนวหนึ่งก็สามารถมองในแง่นี้ได้นะ คือการสร้างรายได้อะมันอาจจะได้ยากนิดนึงเนาะกว่าจะได้ เพราะว่า มันเป็นการไปขอส่วนแบ่งอะเปอร์เซ็นต์จากสปอนเซอร์ที่เขามา ลงโฆษณานะคะ ถ้าคนที่เขามาดูคลิปเราเขากดข้ามทุกคนเลย เราก็ไม่ได้รายได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้มองเรื่องรายได้เป็นเรื่องรอง แต่ให้มีความสุขนะคะ ในการที่จะผลิตคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ได้เป็นความทรงจำที่ดีของเราด้วยเนาะ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะ โอ้โห อาการนะคะ กินขนมครกแล้วมัน อิ่มอ่ะ <laughs> มันอิ่มขอชิ้นอีกชิ้นหนึ่งส่งท้ายนะ แล้วก็ ก่อนจากนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาด คลิปดีๆ ในโอกาสต่อไป โอเคป่ะ นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย see you again.